ทำไมถึงต้องตรวจเต้านมด้วยตนเอง มะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของผู้หญิง สาวๆทุกคนควรตรวจเช็คเต้านมด้วยตนเองเป็นประจำ เพราะการตรวจพบมะเร็งเต้านมในระยะแรก จะช่วยให้ไม่ลุกลามไปยังอวัยวะอื่น และสามารถทำการรักษาให้หายได้ การตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยตัวเองมีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง ตรวจดูว่าขนาดรูปร่างตำแหน่งของเต้านมผิดปกติหรือไม่ สอง ใช้มือบีบที่หัวนมว่ามีเลือดน้ำหนองไหลหรือไม่ สาม ยืนหน้ากระจกใช้ปลายนิ้วมือ คลำวนเป็นก้นหอยถึงใต้รักแร้ สี่ นอนหนุนแขนข้างเดียวกับเต้านมที่จะตรวจ จากนั้นใช้ปลายนิ้วมือข้างตรงข้ามกดและคลำเบาๆ หากพบความผิดปกติ เช่น ก้อนในเต้านมหรือการเปลี่ยนแปลงอื่นๆ ควรพบแพทย์เพื่อการตรวจเพิ่มเติม การตรวจเต้านมอย่างสม่ำเสมอคือการดูแลตัวเองที่ดีที่สุด เริ่มต้นวันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีในอนาคต ขอบคุณค่ะ